เวทก่อแตก
ไม่ work แล้วเจ็บไม่ work แล้วสามนี้ไม่ work แล้ว ซ้ำเลยซ้ำแต้มซ้ำซ้ำแต้ม
อันนี้ละ
สวย สามแต้มเน้นไปเจ็ดไป สวย
เอ้ย
ก็แบบกูยังลบอยู่อะครับไอ้สัส
เดี๋ยว
ต้องเอาของปั๊ม แล้วก็เข้า tunnel ไปเลย
แล้ววิ่ง เอามาลงมาก่อน
ใช่ปะเสียงเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่รอโดนต่อย เอ้ยพวกมึง
ชาวคิวทอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันติใส่แล้วอันติใส่แล้ว อุ้ยเชี่ย
เจ็บเหมือนกัน
ก่อแตก โห
ใช่ไหมเนี่ยมึงเนี่ย
โดนลักตาเลือด
ใครมาใครมา
บนหัวบนหัว
เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลย
ก็แตก ก็แตก
อ๋อ
ดาวหนึ่ง
ไปครับ อยู่ไหนเอ่ยตอนนี้ ข้างหลังใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวแฟดเฮ้ยหลัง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 
วิ่งขนาดนี้
เดอะแฟตโลมากเลยอะ
ใช่โอ้โหซิกแซกขนาดนี้ ใช่
ต้องซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
ซ้ายสุดเลยอะ
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว <laughs> วางพิษต้องวางพิษเล่นกับมัน
มันอยู่บนหัว ต้องลุมต้องลุม sniper อีก
เฮ้ย โปโปโปโดนพิษโปโดนพิษ
<laughs> โปรโดนลัดพิษ ข้างล่างมี เวท โอ้ย
โปโดนพิษ เฮ้ยเดอะแฟตโดนเดอะแฟตโลมาก
โปรเจ็บอุ้ย
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เฮ้ยเดอะแฟตดาวเดอะแฟตดาวเดอะแฟตดาวมันขาดโคตรไว
มีคนขึ้นทางบันไดขึ้นทางบันได
ก่อแตก เวทเจ็บข้างล่าง เฟดไปละ
มาแล้ว
เฟดไปแล้วเฟดไปแล้ว วงมาแล้วนะ
มันไปละมันไปใช้โปรดิ โอ้โป
โปเจ็บ
โอ้หลัง
โอ้
อุ้ย
<laughs> ยิงกันไปก่อนพวกมึงอะจิ้วอีกที่โอ้
โอ้อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs>
เนี่ยมัน
โดนไอ้เหี้ยกอดทองข้างล่างมึงโดน
โอ้กลางอีกแล้วมึงกลางบ่อยจังวะ
เชื่อไหมในกระเป๋าแต่ผมกดกดใช้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้เออเออมันเป็นบั๊กอยู่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้สัก cooldown skill ไวเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกอดทองก็โป
เฮ้ยแล้วโดนกี่ลูกเนี่ย อย่าบอกนะว่าทั้งหมดโปรหมดเลยอ่ะไอ้ที่ที่เหลือเนี่ย
เดี๋ยวนะ
<laughs>
โอ้โหวิ่งกันเป็นมดเลย
เราต้องเข้าบ้านให้ได้เท่านั้นนะ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห น่าเกลียด
โมโมไปอยู่กับพวกมันไหม
อย่าออกมานะ
ขอขอไปอยู่ด้วยได้ไหม เยอะจริงอุ้ยโอ้
นั่นแหละโดนอย่างนั้นแหละ
โห
หมดตี
เจต้องมาฝั่งเนี้ยเจมานั่งเนี้ย
มันก็เห็นอยู่ดีแหละแบบโปอะ
ไม่เห็นไม่เห็น
โปอะ
เออมันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เข้าไปอยู่ในถัง หัวมิดหัวมิด
<laughs> คุณต้องมาเล่นเล่นเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงมาหากูแล้วเหรอ
<laughs>
ขอร้องโอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห กูนึกว่ายิบมันไอ้เหี้ย เหี้ย